ซื้อนรูปพี่น้องเงินบรายชิมเปเียวจัิงะอือือชิมอะไรชิมรบชิมกุ้งกับนื้หงมมมมมมมเมนกุ้งหัวเกียวซึ่ไหนบอก่ากุ้งหัวเกี่ยกับบเกี่ยว,วแล้วจะคูดเดือกวานไตั้เองคือว่า เด็อคุ้ณบมเป็นแกก่กว่าพี่น้องเลยนั้นทีปีหุ้นพี่น้องเยอยทักทายเอฟซีมพาพผก่มส่องข้าวคูบานา้าซีราเดอร์พี่น้องเริ่มมือนอีนเ้าคูด้ยมีโอกาสได้มาซื้อคุองเขาพี่น้องได้ในห่านพุ่งเฟินแมนตักเอง ักเองก็คือในกลุ่มห่าจี๋สิ่วหนึ่งกิโล่สองกิโลสามกิโลก็ได้พี่น้องแล้ในอาหางข้าวกลุ่มนี้บริการเผาฟรีและเส้าคู่ก็กุ้งก็มีหลายราคาเส้าคู่ซื้อเอาราคาที่ถือสุดสามลอยหาซิปอันนี้ค่ะเดือกตั้งเอาในความเป็นจริงค่ะเส้าคู่ค่ะตักบริเปลนดอกพี่น้องตักแกนมันบุดบุดควายอยู่เพื่อสิเหลี่เพื่อสิได้รู้นึงโอ้ยกระเซ้าน่าจะห้ไปจับอยู่หนเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ค่ะกระปวดกระเลือ เพื่อจิได้นี่แต่แม่นจะคล้องตาก,กุ้งออกูเป็น,นไปเบิง้งข้าจ้าตักมันมาล้างเพราะวา่าข้าจ่าเสียท์กระโคยแต่กูมีไรล่ะคาเด้อพี่น้องเด้อยสามลอยสีลยล่ล,าาลอยอันนี้แม่นกุ้งราคาห้าลอยแบบนี้น้องแข็งหันมีหอยหอยไม่มึกนี่ปัญญานี่พี่น้องฟรีเพร่าฟรีมาเลยพี่น้องเินคนขายแต่สาหวหัวแรงคื่อโดนจนัวกุ้งก็จิบเลือดไปแล้วเนาะเพร่าพี่สาวกูก็ตักไปเรื่อยๆตักไปแล้วเพิ่คนก็จะมีชิ่งให้เฮา หลังจากที่ข้าติดแล้วเนาะพี่น้องเนาะข้าติดแล้วแล้วก็เพิ่อนก็จะเอาไปนอกน้าแ,แข็งนอกน้าแข็งแล้วก็ทําการเผาให้เห่าเลยสาวผูกกับผู้ใดย,ยังไรเหมือนี้ได้แติดล้อทางฝนกระตุกลังทางเที่ยวฟังมาพี่น้อง หลังจากที่เาวากูได้ซื้อกุู้ไม่นะพี่น้องอ่ะน้ำเจวก็มีซองแบบน้ำเจลอย่างละน้ำเจวเป็นสีสีเขียวกับสีสีแดงมาพริกแต่ว่าเจียวกับเจียวชีฟูดทำมาชิมอันนี้กันเนี่ยบริการกันตระมุขซื้อเครื่องรูปพี่น้องเงินบรายชิมน้ำเจลกันอืมอืมชิมอไรชิมเป็นแบบ กิมก oh, ุ้ง uh, กับน mm ้ม hmm. mm ันยองเมนกุ้งหัวแก้วซึ่งหันบอกว่ากุ้งหัวแก้วกับหัวแล้วแกจะกูเลือกกัวเปนหายตั้งเองคือว่ากอาแเลือกกุ้งมาเป็นแกก่อนนะพี่น้องเลยนั่นทีปีหุ่นพี่น้องเอ้ย mhm mặn mhm mặn mhm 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 Ừ, มาเดวพี like like ่น้องได้เซแซบเหมือนกันมงัทางอื่นเป็นอะไแต่เทีวเนี้ยฟ้นตุกเหมือนวัเปียกแต่ตุกบ่วหงตกข้าเดียวเท่หร่อืมมาคือกันด้บอล มาเหย,ยวกนั่งเสดีแต่ว่าลุนกินแตหนึ่งเพื่นอนชาว้านเป็นปิี่กับปิีป่นาทานน้ำมันเปลี่ยนเลยนี่ตัวนี้ก็เป็่นหัวเกี่ยวเชื้อของอาจจโชูดีแต่ว่าคุณบอกว่าทางให้เฉพอะหางเือไทหตัวหัวเกี่ยเนเป็นเิัณค่าเพิ่มห้าสิบบาท แต่ว่ามันไก่สิบร์ตแหละอันนี้ก็เลยโบกไชิมี่นะคนละนี่กนมีบบไลคนนี้นี่เกี่ยงมา้ิโนเกี่ยงตายยัยวะใค้นม่งบกันจะเสียนวักิโลนึงเอาบุกแย่งไปเลย Mứt cái đầu mhm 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 lập cái này mhm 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 đi mhm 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 con mhm mhm